มาดูเกี่ยวกับเรื่องของลำไยกันก่อนดีไหมนะครับเพราะว่าก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดจันทบุรีกันนะครับผลปรากฏว่าที่สุด ไม่สามารถนำเข้าแรงงานกัมพูชามาได้ลำไยที่ตอนนี้ได้เวลาจะต้องเก็บกันแล้วอาจจะต้องเสียหายกันทั้งไร่และอาจจะมีคนเดือดร้อนนับหมื่นคนเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับได้รับการเปิดเผยจากดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติขจรซึ่งเป็นนายกสมาคมการค้าและท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชานะครับคือนายกคนนี้เขาบอกว่าจนถึงนาทีนี้เลยนะเนี่ยนะก็ยังไม่มีข้อสรุปไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่าโครงการจันทบุรีโมเดลนะคือตอนนั้นภูเก็ตก็มีโมเดลนะภูเก็ตโมเดลนั้นคือท่องเที่ยวนะครับแต่ก็ล้มไปแล้วในขณะเดียวกันจันทบุรีโมเดลอันนี้เขาไม่ได้เน้นท่องเที่ยวนะเขาเน้นเอาแรงงานเนี่ยเข้ามาช่วยเก็บผลผลิตทางด้านผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งตอนนี้มันถึงเวลาช่วงเก็บแล้วที่สำคัญคือตอนนี้ไม่มีคนไทยเก็บด้วยเพราะว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจดีใช่ไหมครับว่าแรงงานในประเทศไทยโดยเฉพาะแรงงานชาวไทยเนี่ยนับตั้งแต่ที่เริ่มมีการเปิดระบบเศรษฐกิจทำโรงงานอุตสาหกรรมเป็นฐานการผลิตมาเนี่ยแรงงานในประเทศไทยก็หนีหายนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นตายจากนะฮะหนีหายออกจากสวนผักผลไม้ตามชาวบ้านชาวช่องต่างจังหวัดไม่เอาเข้ามาทำงานในเมืองกรุงหรือตามเมืองอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยพบว่าแรงงานของคนไทยเนี่ยก็ยังยึดถือกับการไม่ทำงานอยู่3อย่างครับหรือเขาเรียกว่า 3D Dog 1 Dirty งานที่สกปรกนะทำให้เนื้อตัวสกปรกรุงรังไม่ทำนะ2 Dangerous งานอะไรที่เสี่ยงตายจะได้รับ บาดเจ็บสาหัส Dangerous ไม่ทำนะฮะ Dirty Dangerous เนี่ยนะครับแล้วก็ทั้งหมด 3D เนี่ยเขาก็จะไม่ทำกันจริงๆนะครับและอีกงานหนึ่งที่คนไทยไม่ทำคืออะไรทราบนะ difficult หมายถึงงานที่มันยากซับซ้อนใช้ความละเอียดสูงแรงงานไทยก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปหันเอาเข้าแรงงานต่างประเทศเป็นต้นมานะครับผลปรากฏว่าตอนนี้จันทบุรีโมเดลเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะเอาแรงงานกัมพูชากลับเข้ามาให้ได้แต่ปรากฏว่าจนถึงนาทีนี้นะครับไม่มีสัญญาณชัดเจนอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับทั้งที่ในตัวจังหวัดเนี่ยนะฮะเขามีความพร้อมก่อนเข้ารับแรงงานชาวกัมพูชากลับมาเก็บอีกรอบซะด้วยซ้ำไปเขายืนยันว่าจังหวัดเขามีความพร้อมแล้วนะครับทีนี้ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องทำตามขั้นตอนอะไรต่างๆไปเนี่ยนะครับก็คือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าสบคเนี่ย นะเขาก็อนุมัติในหลักการให้จันทบุรีเนี่ยนำเข้าแรงงานกัมพูชาเพื่ออะไรครับเอาไปเก็บลำไยในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและก็อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี2อำเภอยักษ์เลยเนี่ยนะฮะภายใต้อะไรครับใช่สบคเห็นชอบหลักการเอาเข้ามาได้แต่หลักการเรื่องของการสาธารณสุขมาตรฐานก็มีนะครับซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเข้ามาแล้วกักตัว14วันถ้าไม่เจอแล้วทำยังไงต่อค่าใช้จ่ายของบรรดาลงซึ่งเป็นเจ้าของสวนก็เป็นคนที่รับผิดชอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับปรากฏว่าจนถึงนาทีนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถอนุญาตอะไรได้เลยนะฮะทีมงานนายแพทย์ตรวจโควิด -19 แล้วก็โรคติดต่อสำคัญนี่นะครับเขาก็มีการเตรียมการตรวจเอกสารเข้าเมืองให้ถูกต้องจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ฝั่งไทย รวมถึงก็จะมีการออกใบอนุญาตทำงานนะครับจากการจัดหางานของจังหวัดและแถมเขาเตรียมสถานที่กักกัน14วันไว้เรียบร้อย แน่นอนครับเขากักไว้ในลงนี้ท่านผู้ชมพอนึกออกไหมฮะลงจริงๆมันก็คือเป็นห้องหับที่ถูกสร้างขึ้นมานั่นแหละครับและเป็นห้องหับที่เขาเอาไว้เก็บพวกผลไม้หรือถ้าเกิดบางทีถ้าเป็นสวนอื่นๆก็อย่างเช่นหน่อไม้อะไรเงี้ยเวลาคนที่เขามารับซื้อก็หมายถึงว่าเป็นพ่อค้าคนกลางมารับซื้อเสร็จเขาก็ต้องมีพื้นที่ในการเก็บผลไม้หรือว่าพืชสวนตรงนั้นไอ้ตรงนั้นเราก็เรียกว่าลงนะครับก็จะเอาลงเนี่ยแหละครับเป็นที่กักบรรดาชาวแรงงานจากต่างประเทศไม่ได้เอาไปกักในรีสอร์ทอะไรเนี่ยนะฮะนอกจากนี้ถ้าถามว่ามีไหมรีสอร์ทที่อยากจะเข้าร่วมโครงการจันทบุรีโมเดลเนี่ยเขาก็บอกว่ามีเขาก็เตรียมสถานที่ไว้เป็นระบบแต่ปรากฏว่าอย่างที่คุณดร.ไม่มีความคืบหน้า คือต้องรอผลการเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชาเท่านั้นนะครับซึ่งรัฐบาลกัมพูชาเขาก็ต้องการขอความมั่นใจครับว่า 1ถ้าคนของเขาคือแรงงานกัมพูชากลับเข้าไปในไทยอีกทีเขามีงานทำหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นที่เขาให้ความสำคัญจากทางฝั่งของรัฐบาลกัมพูชานะครับส่วนด้านแรงงานกัมพูชาตอนนี้ ที่เขาต้องการเข้าไปเก็บลำไยในจันทบุรีเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ500คนนะฮะเนี่ย480ถึง500แล้วท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมครับแรงงานจำนวนนี้เขาเดินทางมารอตรงประตูชายแดนเรียบร้อยแล้วเขาไม่ได้มารอวันเดียวผมจำได้ว่าผมอ่านข่าวนี้มาเมื่อตอนประมาณกลางสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้เขามานอนคอยรอคอยมือเกาะรั้วตรงประตูเนี่ยนะครับตรงชายแดนเนี่ยเพื่อหวังจะเข้ามา ทำงานในประเทศไทยโดยการเก็บลำไยที่2อำเภอที่จังหวัดจันทบุรีนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานจากจังหวัดพระตะบองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ปักหลักอยู่ตรงนั้นนะครับก็ยังไม่เห็นแสงสว่างเหมือนกันก็ว่าจะเข้ามาได้หรือไม่ได้นะครับ ก็มีแหล่งข่าวจากรีสอร์ทในจังหวัดจันทบุรีเขาบอกเขาก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยเลยนะฮะมีสถานที่กักตัวที่เตรียมไว้ถึง12แห่ง ผู้ประกอบการรีสอร์ทรายหนึ่งเขาก็เลยเปิดเผยมานะครับว่า รีสอร์ทแต่ละแห่งเนี่ยเขาจะจัดเตรียมที่พักสำหรับการกักตัวแรงงานชาวกัมพูชาเนี่ยเอาไว้แห่งละประมาณ20ห้องนะครับค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงห้องเพื่อจัดให้นอนได้ห้อง1ถึง4คนอันนี้เจ้าของรีสอร์ทเขาก็ต้องไปปรับไงฮะเพราะปกติ รีสอร์ทเนี่ยถ้าว่ากันแบบเป็น hut หรือ cottage หรือว่าเป็นกระท่อมหรือว่าแยกออกมาเป็น บ้านส่วนตัวเนี่ยได้อย่างเก่งก็2คนถูกไหมฮะแต่นี่เขาต้องปรับใหม่ให้มันได้4คนและแถมไปจัดซื้ออุปกรณ์เตียงที่นอนใหม่หมดเลยนะก็เพื่อสร้างความมั่นใจไงใครเข้ามากักเสร็จปั๊บเนี่ยครับไอ้พวกนี้ก็ต้องไปทำความสะอาดซักถูกไหมฮะค่าใช้จ่ายพวกนี้ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ และในวันแรกคือ15กันยายนนะฮะซึ่งเขาหมายมั่นปั้นมือไงว่า15กันยายนจะมีเนี่ยนะฮะน่าจะมีเข้ามาแต่ก็ไม่มีนะฮะและปรากฏว่าแรงงานที่เข้ามาพักเนี่ยก็ต้องเตรียมอะไรต่อครับข้าวปลาอาหารก็ต้องเสิร์ฟถึงห้องเพราะเขาถูกกักตัวถูกไหมฮะก็ต้องมีการสต็อกอาหารสดอีก 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อห้องนะครับ และที่ผ่านมาปรากฏว่าพอมีข่าวจันทบุรีโมเดลเป็นไงทราบไหมฮะผู้ประกอบการรีสอร์ททั้งหมดก็เลยไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวมาพักเพราะเขาปรับสถานที่ไว้สำหรับรอการกักตัวแรงงานชาวกัมพูชาแต่ปรากฏว่าพอไม่มีความคืบหน้า เสร็จแล้วครับ ธุรกิจรีสอร์ทก็ไม่มีเงินเข้าเห็นไหมฮะนี่แหละครับคือสิ่งที่ตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นปัญหากันไปหมดไปถามรองผู้ว่าราชการนะครับรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคุณพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลเขาก็บอกว่าตอนนี้ไอ้การเจรจาเนี่ยมันเหลือขั้นตอนระหว่างรัฐบาลไทยนะเขาก็ประสานงานไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยนะครับแล้วก็ไปที่รองนายกรัฐมนตรีดูแลด้านนี้ประสานกับกัมพูชาเขาบอกว่าทางรัฐบาลกัมพูชาก็ยังไม่มีหนังสือตอบมาตกลงครับไม่รู้ว่าช้ากันที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเห็นไหมครับว่า ในแต่ละคนแต่ละที่ตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็มีปัญหากันเยอะจริงๆโดยเฉพาะยิ่งจันทบุรีโมเดลก็ต้องการอยากได้คนเนี่ยเข้าไปเก็บลำไยของเขาไม่งั้นท่านผู้ชมครับถ้านาทีนี้ก็ยังรอไปรอกันมาก็แน่นอนครับลำไยเน่าแน่ทั้งสวนนะฮะและนั่นก็จะกลายเป็นการสูญเสียผลหมากรากไม้ที่ ไม่สามารถเก็บได้เลยนะครับ